เย็บเข้าซิปยีนอีกวิธีหนึ่งนะซิปยีนเข้าได้หลายวิธีนะนี่เป็นวิธีหนึ่งนะหาซิปที่พอดีมา ยัดเข้าด้านขวามือแบบนี้ก่อนนะ ถ้าหากว่าสาบด้านล่างเล็กเราทำแบบนี้ได้แต่ถ้าหากว่าสาบด้านล่างใหญ่ก็จะต้องเข้าอีกวิธีหนึ่งนะจากนั้นเราก็เย็บคิ้วเลยนะคะคิ้วตรงขอบก่อนแล้วก็เย็บลงมาที่ด้านข้างของซิป เป็นคิ้วเล็กๆนะคะหรือว่า1ตีนผีก็ได้มาย้ำตรงเหล็กนะคะเหล็กก้นซิป จากนั้นเราก็จับพลิกมาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะเย็บปีกซิปติดกับสาบ ด้านซ้ายนะคะเราก็ยกดูนะคะให้ ริมสาบเนี่ยห่างจากซิปหรือว่าซิปห่างจากริมสาบเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วนะคะเนี่ยแบบเนี้ยนะครึ่งนิ้วตลอดแนวเลย เพราะว่าถ้าหากว่าริมเกินไปเวลาเราใส่แล้วซิปก็จะโผล่หัวซิปจะโผล่ให้ห่างกันประมาณครึ่งนิ้วตรงขึ้นมานะเย็บ2ครั้งนะคะปีกซิป จากนั้นเราก็จะมาจับ หัวซิปมุดเข้าไปในขอบแบบนี้แล้วเราก็คิ้วด้านบนเลยนะคะ ทำไปทีละขั้นตอนพอเย็บขอบเสร็จเราก็มาเย็บก้นซิปเพื่อที่จะวนซิปนะคะเย็บจากตะเข็บเป้าขึ้นมาเลย ที่เราเลาะออกอะ แล้วก็วนเลยนะคะหรือจะหากระดาษตัดเป็น โค้งซิปแล้วเราก็เอามาวางกดไว้แล้วก็เย็บก็ได้แต่นี้มีรอยเดิมอยู่เราก็เย็บตามรอยเดิมนะคะ คิ้ว2เส้นเราก็วนกลับมาเลยนะ เข้าซิปมันยากตอนเลาะนะกว่าจะเลาะออกแต่ตอนเย็บนี่ไม่เท่าไหร่นะคะ เย็บไม่ยาก นี่เราก็วนมาคิ้วคู่มาที่ตะเข็บเป้าเลยนะคะเนี่ยแบบนี้ ดูทีละขั้นตอนไม่เข้าใจหยุดวิดีโอนะคะเสร็จแล้วนอกในก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วจ้า